ออกแบบโลโก้ง่ายๆด้วย iPad ทำแบบนี้ก่อนไปดูอย่าลืมกดหัวใจกดไลค์กดแชร์ ติดตามเพจครูปามี่ Digital Art ไว้ก่อนเพื่อไม่พลาดและก่อนคลิปนี้จะหายไปเข้าแอป Procreate อันนี้เลย กดบวกเลือกขนาดใช่ไหมใส่ที่ตรงสี่เหลี่ยมดำๆแล้วพิมพ์พันสองคูณหนึ่งพันสองกดสร้างตรงอื่นมาเลือกที่แปรงให้เรามาที่อักษรวิจิตรนะพิมพ์ภาษาไทยแล้วกด monoline ค่ะ และให้เราวาดเป็นวงกลมค่ะ และจิ้มคาไว้ปึ๊บอ่าจากนั้นให้มาที่แก้ไขรูปร่างเห็นไหมเราสามารถปรับวงกลมอันนี้ได้ ให้ลากที่สีจิ้มคาไว้ใช่ไหมที่ที่ตรงสีตรงเนี้ยจิ้มคาไว้แล้วก็ลากลงมาปึ๊บแล้วก็ลากลงมา แล้วก็กดบวกมาที่ layer ไอ้ตรงนี้ก่อนแล้วกดบวกเข้ามาใช้หัวแปรง monoline เหมือนเดิมเนี่ย นั้น ให้เรามันจะเป็น layer ตรงนี้ใช่ไหมให้กดที่ลูกศร แล้วก็เลื่อนมาไว้ตรงกลางกดเพิ่ม layer อีกเพื่อเป็น layer สามไว้เขียนฟอนต์อย่างเราก็กด layer กดสไลด์มาทางซ้าย กดสร้างซ้ำมาที่ layer อันบนเห็นไหมมันจะเป็นไอ้ขีดขีดแล้วกดลูกศร แล้วกดพลิกกลับก็ลากมาฝั่งนี้ได้เลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บให้สอนทำแบบไหนอีก คอมเมนต์กันมาได้เลย เดี๋ยวจะมาทำคลิปให้อีก และถ้าเกิดว่าใครอยากเรียนรู้แบบเจาะลึกก็จะมีเป็นคอร์สสอนออนไลน์ สอนทำภาพดิจิตอลอัพยอดขาย ด้วยมือถือเครื่องเดียว หรือสอนทำภาพด้วย iPad ที่จะทำให้คุณขายดีในทุกสินค้าและทุกธุรกิจ ติดต่อไปที่ ไลน์ จิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะสำหรับวันนี้ไปแล้วจ้า